ตอนนี้เป็นเวลา 3:42 หมาเพื่อนบ้านนะคะเขา เอาหมามาขังไว้ตรงโรงรถซึ่งตรงกับประตูห้องนอนโอตรงกับหน้าต่างห้องนอนโอ ตี 3มันร้อง ยิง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 ร้องเหมือนมันโดนขังอะค่ะ นอนไม่ได้เลยอะ
สวัสดีวันอังคารค่ะเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคน เช้านี้เราตื่นกันแต่เช้าเลย <laughs> ตี 4เดี๋ยวถ้ายังเสียงดังอีกเดี๋ยวจะส่งนางงามออกไปเคลียร์นางงามขาใหญ่ประจำบ้าน
เสียงน้ำแข็ง เลียไหม เลียน้ำไหม
เช้านี้เราออกไปทานข้าวที่เบคแอนบูแล้วก็ไปต่อที่เซ็นทรัลค่ะไปจ่ายค่างวดบ้าน
Sorry, keep you waiting.
Used to it.
Hey.
วันนี้ EMS มาถึงที่บ้านค่ะเป็นตุ๊กตา Sonny Angel ค่ะอันนี้เป็นเซต5ตัวของเล่นอันนี้มันมีกิมมิคคือมันเป็นกล่องกล่องมาเราไม่รู้ว่าเปิดกล่องมาเราจะเจอตัวอะไรอะค่ะตัวสีส้มที่อยู่ตรงกลางนั้นคือเป็นตัว Secret ค่ะคือต้องเปิดจนกว่าจะเจอตัวนี้ค่ะ Secret ส่วนอันนี้เป็นชุด4ตัวนะคะโอซื้อมาเกินเพราะว่าโอจะเอาไปขายใน eBay โอเช็คราคาใน eBay โอ้โห สามารถขายได้ราคาแพงคือโอซื้อจากในช็อปไทยโอไปขายใน eBay ยังมีกำไรค่ะก็เลยซื้อมาเพื่อขายด้วยเซต4ตัวแล้วก็เซตตัวเดียวอย่างนี้ด้วยค่ะแยกตัวขาย พอเห็นโอกาสจะเก็งกำไรก็เลยซื้อซะเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเซต5ตัวที่มีตัว Secret อันนั้นโอเก็บเอาไว้ไปถ่ายรูปค่ะ
นี่นะคะดินเนอร์วันนี้เป็นสเต็กเนื้อแกะค่ะ จานใหญ่เลยของฮิวนี่ของโอค่ะ Bon appétit, darling.
Thank you. Is it lamb?
Yeah, eat lamb.
Love lamb.
นี่คือ จะเป็นชีสเค้กนี่ฮิวกิน2ชิ้นนะเนี่ยคนเดียวเว้อ
Look at this. Look at this. Beautifully presented. Well done, Hugh.
This is beautiful.
Yeah.
My God. เหมือนก้อนอะไรเนี่ย
This is your creation ใช่ไหม
Yes, it's my best work.
วันนี้นะคะเพื่อนๆโอไปที่เซ็นทรัลเนาะโอก็คือแบบคิดในหัวคิดแล้วคิดอีกว่าอยากจะได้กล้อง Sony A5001 เอาไว้ถ่าย vlog เอาไว้ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคนรีวิวว่าถ่ายรูปสวยถ่ายรูปดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็บล็อกเกอร์หลายคนใช้อะไรเงี้ยโอก็คิดแล้วคิดอีกว่าโออยากได้มากแล้วก็ราคาเท่านี้โอเคน่าจะได้โอน่าจะซื้อได้อะไรเงี้ย พอวันนี้ไปกินข้าวเช้ากับฮิวก็เลยโอเคเลยไปเซ็นทรัลเลยไปซื้อคือตั้งใจเลยว่าจะไปซื้อ พอไปถึง โอก็เดี๋ยวไปดู นั่นนี่ก่อนคือเดินไปดูหลายร้านดู Power Buy ไปดูร้านหลายๆร้านว่ามันราคาอะไรยังไงอย่างเงี้ยตอนแรกโอจะซื้อที่ Power Buy เพราะว่ามันได้คะแนน The One Card อะไรเงี้ยแล้วก็มันอาจจะได้ผ่อนบัตรเครดิต 0% 10 เดือนอะไรเงี้ย แต่พอระหว่างทางไปโอก็ไปเห็นโทรศัพท์ Samsung S10 บวกตัวใหม่เลยแล้วก็ฟีเจอร์ลูกเล่นในการถ่ายวิดีโอดีมากเลยแล้วมันแบบว่าไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นสามารถเดินถ่ายได้แล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยมาก แล้วโอแบบว่าโอ้แต่ราคา 30,000 ค่ะเพื่อนๆราคาแพงมากโอไปดูรุ่น S10 Plus นะคะบวก แต่ว่ามันให้แรมให้รอมคือหน่วยความจำกับ หน่วยความจำในเครื่องให้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่มันก็ราคาตั้ง 35,000 ซึ่งแพงกว่าราคากล้องที่โอตั้งใจจะซื้ออีกแต่ก็มานั่งนึกนึกดูโอเคเดี๋ยวขาย iPhone 8 แล้วก็เอาเงินครึ่งนึงมาจ่ายก็ได้เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์เนาะเวลาไปไหนมาไหนเวลาถ่ายวิดีโอมันก็ถ่ายง่ายมันดูไม่เป็นทางการมันดูแบบ ไม่แบบตั้งใจถ่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอก็เลยว่า เอามือถือดีกว่าอะไรเงี้ยพกง่ายแล้วก็อยากจะถ่ายก็ควักขึ้นมาถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย โอก็เลยโอเคจะเอามือถือทีนี้ปรากฏว่าที่ร้าน Power Buy ไม่มีโอก็เลยไปดูที่DTAC ว่าโอใช้เบอร์เปลี่ยนได้ไหม DTAC คือมันก็จะมีโปรที่แบบว่า ออกเครื่องแล้วเราต้องจ่ายค่าบริการเป็นรายปีอะไรเงี้ยแล้วจะได้เครื่องถูกกว่าโอก็เช็คสิทธิ์ของโอปรากฏว่าโอไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อ เราก็มานั่งคิดดูตัวเลขอะค่ะว่าโอจะต้องจ่ายเงินเขาเป็นรายปีแล้วค่าบริการซึ่งบางทีต่อเดือนนะเดือนหนึ่งประมาณ699บางอัน899ซึ่งโอ้เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย โอก็เลยดีที่มันไม่มีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยโอก็เลยโอเคโอก็เลยเดินไปดูที่ร้านซัมซุง ปรากฏว่าร้านซัมซุงมี สีแล้วก็จำนวนกิกคือ218กิกที่โออยากจะได้พอดีโอก็นั่งลงเลยพร้อมกับเครื่องอยู่ข้างหน้าโอก็ให้บัตรเครดิตไปจ่ายตอนแรกโอตั้งใจจะจ่ายเป็นแบบ 0% 10 เดือนเนาะ ระหว่างนั้นก็นั่งนึกนึก โอ้ยเพิ่งผ่อนหัวเว่ยหมด <laughs> หัวเว่ยที่เอาไว้ถ่าย vlog เนี่ยเพิ่งผ่อนหมดแล้วกูจะเป็นหนี้อีกแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกน้องน้องรูดเต็มจำนวนไปเลยเราก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินออมที่โอมีจ่ายไปเลยแล้วระหว่างนั้นน้องมันก็ไปรูดโอก็นั่งนึกอุ้ยตายแล้วเงินออมก็เพิ่งซื้อโทรศัพท์ iPhone 10 ให้ฮิวของขวัญวันเกิด ตายแล้วเงินออมกูยังไม่ได้แบบว่าออมแล้วตื่มเข้าไปเลยอ่ะจะเอามาใช้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมเพื่อนๆปรากฏว่าโอ้โห โชคเข้าข้างโอมากเลย เครื่องรูดมันรูดไม่ได้เพื่อนๆเครื่องรูดมันรูดบัตรยังไงก็รูดไม่ได้แล้วโอก็ให้กี่บัตรกี่บัตรก็ให้ไปมันก็รูดไม่ได้ปรากฏว่ามันเสียที่ระบบเขาร้านเขาระบบออนไลน์มันเสียก็เลยบอกโอ้ thank God คือโอรู้สึกว่ามันเหมือน impulse buying อะค่ะก็คือเป็นการซื้อแบบ ซื้อโดยไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้นอนข้ามคืนแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยอยากซื้อมีบัตรเครดิตมีเงินในอนาคตมี power จอมปลอมอยู่ในมือ ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยไงโอก็แบบอู้โชคดีมากเลยพอโอแบบว่ามีสติอะค่ะขึ้นมาปุ๊บ โอก็เลยมาคุยกับฮิวว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีคือมันก็ตอนขนาดหลังจากช้อปปิ้งก็ยังตกตะกอนไม่ได้อยู่ดีนะคะเพื่อนๆว่าโอจะเอากล้องดีไหมซึ่งมันเหมือนต้นๆนิดๆกับหรือโอยังจะไปที่ Samsung S10 บวกอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะขาย iPhone เพื่อจะเอาเงินคือ ยังคิดอยู่ว่าจะเก็บเงินต่อดีไหมแล้วก็จะเอาดีไหมอะไรเงี้ยก็คิดคิดคิดเนาะ ก็ยังแบบยังอยากได้ จนโอกลับมาที่บ้านโอก็มาเริ่มเขียนสมุดรายรับรายจ่าย ว่าโอไปซื้ออะไรบ้างโอก็มีสั่งของทางออนไลน์สั่งอะไรบ้างอ่ะโอจำไม่ได้โอสั่งตุ๊กตา Sonny Angel โอแบบว่าโอ้ชอบมาก ครบ4เซต4ตัวเซต5ตัวพร้อมกับ secret ซึ่งมันราคาเป็นพันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ซื้อของจาก Lazada มาทำในครัวทำอะไรอย่างเงี้ยโอก็นั่งจดรายการอุยตายแล้วเงินเดือนเดือนนี้แบบว่า ซื้อนู่นซื้อนี่หมดจนเงินเดือนเดือนนี้นี่จะหมดแล้วแล้วโอก็มีแผนจะไปเที่ยวไปกินส้มตำกับเพื่อนเพื่อนสาวๆที่กรุงเทพโอก็เลยอู้ตายละ โชคดีมากเลยที่เราบอกว่าวันเนี้ยการที่เราจะไปซื้อของใช้เงินก้อนโตมันไม่สำเร็จคือโชคดีมากเลยถ้าไม่งั้นโอก็จะรู้สึกว่าโอจะต้องคาดเข็มขัดขึ้นมาถึงคอแน่เลยค่ะเพื่อนๆโอก็เลยบอกว่าโอ้ประโยชน์ของการเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายมันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะตอนแรกโอก็ยังแบบ ยังคันอยู่นะคะเพื่อนๆยังคันยังอยากจะได้โทรศัพท์หรือไม่ก็มือกล้องแต่พอโอมานั่งเขียนรายรับรายจ่ายโอแล้วโอก็เลยอุ้ย ใช้หัวเว่ยต่อไปนั่นแหละก็ถ่ายได้ก็ถ่ายสวยหน้าดูสวยเวอร์ด้วย สวยแบบตัวจริงไม่สวยนะคะตัวจริงดำแล้วหน้าก็ ไม่ได้ใสแบบนี้แล้วค่ะ แล้วโอก็ยังมีกล้อง iPhone ก็มีอะไรเงี้ย iPhone แล้วก็โอก็มีกล้อง GoPro อีกโอก็เลย จริงๆมันไม่จำเป็นขนาดนั้นที่เราจะต้องมีกล้องใหม่อะไรเงี้ยคือมันมีความแบบฟุ้งฟิ้งเทคโนโลยีเนาะดูแล้วเราก็อยากได้แต่พอเรามาดูสมุดรายรับรายจ่ายเราแล้วก็ทำให้เราเจียมตัวค่ะเพื่อนๆโอ้ก็เลยประโยชน์ของการเขียนสมุดรายรับรายจ่ายมันดีอย่างนี้นี่เองคือมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราใช้เงินไปกับอะไรวะเนี่ยคือมันไร้ค่าไร้ประโยชน์มากเลยแล้วก็สิ่งอะไรที่เรากำลังจะซื้อเราต้องคิดแล้วคิดอีกว่ามันจำเป็นไหมอะไรเงี้ยโอ้ก็เลยบอก อู้ตายตายตายดีนะเนี่ยที่ต้นเดือนตอนที่โอได้รับเงินเดือนโอคือ ออมเงินไว้เลยตั้งแต่แรกคือโอนเข้าบัญชีออมเอา ไปลงทุนไปซื้อกองทุนไว้แล้วแล้วก็ซื้อหุ้นไว้แล้วแล้วก็เงินออมโอคือกันไว้เลยตั้งแต่ day one ที่โอได้รับเงินเดือนเลยแล้วก็มันก็ไล่ไล่มาจนถึงเงินที่ตอนนี้โอก็อู้ใช้ไปจนเงินเดือนโอจะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆยังไม่ถึงวันที่25เลยอ่ะยังไม่ใกล้สิ้นเดือนเลยโอก็เลยแบบว่าตายแล้วเราต้อง slow down แล้ว ดีจริงๆเลยกับการจดบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะเพื่อนๆวันนี้โอก็มาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเนาะเพราะโอเป็นคนแบบ โอพยายามโอรู้ว่าจุดอ่อนของโออะค่ะคือตรงนี้เลยเรื่องเงินเลยคือแล้วโอก็ไปฟังอีกคลิปนึงเนาะ อีกคลิปนึงโอแบบอยากจะสาดน้ำใส่ YouTube มากเลยโออยากจะแบบบางทีโออยากจะไปคอมเมนต์ว่าเขาในคลิปเหมือนกันนะ คือเขาจั่วหัวในคลิปอะว่าอะไรอะเงินเดือน575แต่สามารถมี passive income ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วเขาก็เป็นพ่อแม่เขาซึ่งแก่แล้วตอนแรกโอดูก็นึกว่าเอ๊ะเงินคนแก่หรือเปล่า575แล้วมันเป็น passive income ได้อะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปฟังปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของการออมอะค่ะมันไม่ใช่ passive income อะไรเลยคือเขาออมยังไงคือพ่อเขาหาเงินมาได้แม่เขาเก็บเงินเหมือนครอบครัวคนจีนเลยคือแม่เก็บเงินอย่างเดียวแล้วก็พ่อพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจนมีโอกาสอะไรเข้ามาพ่อก็ไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วก็ต่อยอดต่อยอดมาจนแบบมีความก้าวหน้าทางการงานแล้วก็เป็นคนกตัญญูให้เงินพ่อแม่เลยคืออันนี้คือประเด็นหลักๆเลยนะแต่ passive income อะที่โอแบบว่าหูผึ่งตั้งหน้าตั้งตารอที่โอคลิกเข้าไปดูโออยากจะรู้ว่าไอ้เงิน575เนี่ยมันเอาไป passive income ได้ยังไงคือมันเอาไปลงทุนในหุ้นตัวไหนหรือมันเอาไปซื้อกองทุนอะไรหรือเปล่าแล้วมันไปทำอะไรที่ทำให้มีเงินเข้ามาทุกเดือนอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่ได้ตอบคำถามตามที่จั่วหัวเลยค่ะโอก็แบบอยากจะไปเม้นว่านะแต่ไม่เป็นไรเราได้ประโยชน์ จากตรงนั้นถึงแม้ไม่ใช่เรื่อง passive income แต่หนึ่งในนั้นเราก็คือได้ก็คือ การเก็บเงินนั่นเองก็คือสามีอ่ะให้เงินเมียไป คือคุณแม่ของในคลิปนี้นะคุณแม่เป็นคนเป็นทหารเหมือนกันพ่อก็เป็นทหารแม่เงินเดือน500พ่อเงินเดือน750พ่อเอาเงินเดือนทั้งหมดให้แม่แม่ก็เอาเงินเดือนของแม่ไอ้500อ่ะเก็บอย่างเดียวโอก็เลย คือโอได้ประโยชน์จากเขาตรงเรื่องการออมสงสัยต่อไปเนี้ยเงินที่สามีให้โออะคือ เงินสามีให้โอมาก้อนนี้ใช่ไหมแต่ก้อนของเงินสามีเนี่ยเวลาไปกินข้าวทุกที่ช้อปปิ้งฮิวจ่ายนะคะเพื่อนๆฮิวจ่ายเวลาไปกินข้าวไปดินเนอร์เวลาช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่ซื้อของคือเงินที่เขาให้โอนี้เป็นเงินใช้เล่นลั่นลาอย่างเดียวเลยแล้วโอก็เอาส่งให้พ่อแม่ดูแลพ่อแม่แล้วที่เหลือก็เป็นเงินยังเหลือก้อนใหญ่เลยโอก็ลั่นลาละเลงหมดเลยเนี่ยแหละโอก็เลยอ๋อมันเป็นเหมือน destiny เลยคือเป็นชะตาที่ให้โอมาเจอคลิปนี้แล้วให้โอรู้ว่าเออจริงๆโอมึงอะควรจะเก็บนะเว้ยก้อนนี้ที่สามีให้อะคือโอไม่ได้เก็บเลยเพื่อนๆโออยู่กับฮิวมา16ปีเนี่ยโอไม่เคยเก็บเลยเพิ่งมาเก็บเอาช่วงนี้นี่เอง โอก็เลยแบบเนี่ยอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบ่งปันเลยว่าเนี่ยใครที่แบบเหมือนโออะคือพอไม่ได้ทำงานแล้วอะสามีให้เงินอย่างเดียวแล้วค่าทุกอย่างในบ้านเขายังดูแลเองหมดเลยทุกอย่าง แล้วเราได้เงินอย่างเดียวทำไมเราไม่เก็บมันเป็นอนาคตสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยพอโอดูคลิปนี้แล้วปุ๊บโอก็ได้ประโยชน์ตรงนี้โอก็เลยไม่เม้นอะไรอะไรเงี้ย แต่มันก็มีหลายคลิปนะเพื่อนๆที่โอเข้าไปดูคือเขาจั่วหัวคลิปชื่อคลิปเนี่ยตามนั้นเป๊ะๆเลยแต่พอเข้าไปดูมันไม่ตอบคำถามมันไม่ให้คำตอบตามที่เราอยากจะรู้ไงเพื่อนๆโอก็แบบ โอแบบโมโหมากมันมีหลายคลิปมาก โอเคสำหรับประเด็นนี้เนาะที่โอมาพูดก็คือโอก็อยากให้เพื่อนๆแบบว่า มาสนใจลองทำดูนะคะสมุดรายรับรายจ่ายแล้วก็มาลองออมดูนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คลิกเข้ามาดูช่องโอไลฟ์ Vlog วันนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ Vlog วันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more.